สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศตรงบริเวณแม่น้ำที่ผมได้ทำคลิป หลายๆคลิปให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์ช่วงณปัจจุบัน ที่ประเทศเกาหลีใต้เองฝนค่อนข้างจะตกบ่อยนะครับ มันก็เลยให้มีน้ำในระดับแม่น้ำเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ว่าระดับน้ำในแม่น้ำสูงขึ้นกว่าเดิมมากน้อยสักเพียงใดนะครับ เดี๋ยวก่อนจะลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชม ภาพสวยๆของดอกซากุระที่กำลังบานให้พี่น้องได้ชมกันอีกครั้งนะครับ แสงอาจจะไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ บอกได้เลย ฝนตกบ่อยมากนะครับ เสียงอาจจะดังรบกวนนิดนึงนะครับ อาจจะมีเสียงรถและก็เสียงน้ำนะครับ เพราะว่าระดับน้ำ สูงขึ้นมากเลยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูบริเวณตรงหน้าทำนบนะครับ นี่นะครับ ระดับน้ำเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเคยพูดบอกกับพี่น้องหลายครั้งนะครับ เพราะว่าบริเวณแม่น้ำตรงนี้ ถ้าฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ ท่วมหมดนะครับ ตรงที่พี่น้องเห็นอยู่ที่มีหญ้ากำลังตายกำลัง เนี่ยนะครับ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ก็จะท่วมไปหมดนะครับ ผมก็ยืนอยู่ใต้ต้นซากุระนะครับ ถ้ามีแสงก็จะสวยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ สำหรับที่เกาหลีใต้เอง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปยืนตรงบริเวณหน้าทำนบนะครับ ไปดูความแรงของระดับน้ำณตอนนี้นะครับ ต้องรีบถ่ายต้องรีบเก็บบรรยากาศนะครับเพราะว่า อยู่นานไม่ได้นะครับฝนเริ่มจะทำท่าจะตกแล้ว เมื่อสองสามวันก่อนที่ผมถ่ายคลิป ดอกซากุระให้พี่น้องได้ชมกันนะครับวิ่งแทบไม่ทันเลยนะครับหลังจากที่ถ่ายคลิปได้สักพัก ต้องรีบปิดคลิปเลยนะครับเพราะว่า ฝนตก ต้นซากุระก็จะปลูกตามไหลทางเรียงรายยาวเป็นแนวนะครับดูสวยงามมากนะตอนนี้ เดี๋ยวผมจะลงไปด้านล่างนะครับ ให้พี่น้องได้ชมความ สวยตรงหน้าทำนบ แต่อาจจะมีเสียงน้ำรบกวนนิดหนึ่งแต่ก็พี่น้องก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่ามันเป็นเสียงจากธรรมชาติก็อาจจะ แต่สำหรับผมชอบนะครับบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ เดี๋ยวผมจะซูมให้พี่น้องดูไหลทางนะครับ ต้นซากุระก็จะปลูก เป็นแนวตามไหลทาง ไปจนสุดนะครับ ช่วงนี้กำลังบานเต็มที่เลยนะครับสวยงามมากครับ ดอกไม้ก็สวยบรรยากาศก็ดี แต่ช่วงนี้น้ำจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงฝนตกแรกๆนะครับเดี๋ยวหลังจาก นี้ต่อไปอีกสักพัก น้ำก็จะใสขึ้นนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะครับแต่ไม่ว่ากันนะครับ ก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ ผมเคยบอกกับพี่น้องในหลายๆคลิปแล้วนะครับเวลาถ้าฝนตกหนักๆนะครับ ระดับน้ำก็จะสูง ถึงขอบนี้นะครับที่ผมชี้มือนะครับ ตรงบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็จะถูกท่วมไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีเสียงน้ำ ดังนิดหน่อยก็ไม่ว่ากันนะครับก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้ให้พี่น้องได้รับได้รับชมกัน ก่อนจากกันไปคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาทักทายกัน หวังว่าพี่น้อง คงจะมีความสุขในการรับชมคลิปนะครับ ช่วงนี้ ต่อไปก็ไม่รู้จะได้มีคลิปลงให้พี่น้องได้ชมกันอีกหรือเปล่าเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่เกาหลีเองฝนก็ค่อนข้างจะตกแทบจะทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูท้องฟ้านะครับ ฝนเริ่มจะมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ